สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องของขวัญแฟมิลี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มน้ำ เป็นการติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อใช้กับงานสปริงเกอร์นะครับ หรือใช้กับระบบน้ำทางการเกษตรนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถ้าหากว่าชาวสวนเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่กำลังศึกษาหาข้อมูลกำลังจะ ติดตั้งปั๊มน้ำทำระบบสปริงเกอร์ให้กับสวนของตัวท่านเองแล้ว ถ้าหากดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ เอาไปลงมือปฏิบัติทำเองได้อย่างแน่นอนครับ โดยจะเริ่มจากการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เข้ากับตัวปั๊มน้ำซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ควรจะติดตั้งเข้ามากับระบบปั๊มน้ำที่เราจะทำการติดตั้ง อย่างเช่นชุดขยายท่อที่จะใช้ในท่อทางดูด แล้วก็ท่อทางส่ง เดี๋ยวมาเริ่มไล่กันไปทีละชิ้นเลยนะครับ เริ่มแรกก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับปั๊มน้ำกันก่อนนะครับ อย่างเช่นในรูปตอนนี้นะครับ ปั๊มตัวที่ 1 และตัวที่ 2 จะเป็นท่อขนาดเท่ากันนะครับ โดยจะเป็นปั๊มขนาด 2 นิ้วด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ในตัวที่ 1 จะเป็นลักษณะหน้าปั๊มเป็นแบบปกติเกลียวในนะครับ ส่วนปั๊มตัวที่ 2 จะเป็นปั๊มที่มีลักษณะที่เรียกกันว่าหน้าแปลนซึ่งจะเป็นที่นิยมใช้งานแล้วก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าปั๊มตัวที่1นะครับ ซึ่งปั๊มน้ำที่เราจะเลือกใช้ในการติดตั้งวันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำตัวที่2นะครับ เป็นปั๊มหน้าแปลนนะครับ ซึ่งจะเป็นปั๊มน้ำขนาด 5 แรงม้านะครับของทางค่ายมิตซูบิชินะครับ เป็นซีรีส์ WCM นะครับ เป็นปั๊มชนิดแรงดันสูงปานกลางนะครับ ซึ่งทางค่ายมิตซูเขาจะมีปั๊มหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายโมเดลนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในแคตตาล็อกของเขาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากชุดขยายทางส่งแล้วก็ชุดขยายทางดูดนะครับสำหรับชุดขยายท่อส่งท่อดูดหน้าปั๊มตรงจุดนี้ สามารถติดตั้งได้หลากหลายวิธีหลากหลายวัสดุขึ้นอยู่กับงบประมาณหรือว่าลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ อย่างเช่นจะซื้อชุดคอปั๊มหรือชุดขยายท่อที่เป็นเชื่อมสำเร็จมาแบบนั้นก็ได้ หรือจะเลือกใช้เป็นข้อต่อ PVC ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานหรือความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ แต่อย่างในคลิปนี้นะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นวิธีการซื้อข้อต่อแยกมาแต่ละชิ้น แล้วก็ทำการเชื่อม ติดตั้งเข้าไปกับหน้าแปลนนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการลดต้นทุนได้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากชุดสำเร็จมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครสนใจใช้วิธีเดียวกับผมนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าติดตั้งเองทำเป็นอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ก็จะเริ่มจากท่อขยายทางส่ง ซึ่งในคลิปผมก็เลือกขนาดขยายจาก 2 นิ้วมาเป็น 4 นิ้ว ขนาดก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับ มีหลายขนาดให้เลือก อุปกรณ์ตัวแรกที่ต้องใช้ก็จะเป็นข้อล็อตกลมเชื่อมนะครับ เป็นเหล็กดำซึ่งถูกผลิตมาเพื่อใช้กับงานเชื่อมโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นข้อล็อตจาก 2 นิ้วมาเป็น 4 นิ้วนะครับ ตามสเปคที่ผมเลือกใช้นะครับ เนื่องจากปั๊ม ที่ผมเลือกใช้เป็นปั๊มขนาด 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ผมเลือกขยายมาเป็น 4 นิ้วนั่นเองนะครับ ข้อต่อตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นข้องอเชื่อม 90 องศาเป็นเหล็กดำเหมือนกันนะครับ ขนาด 4 นิ้ว ข้องอ 90 องศาก็นำมาประกบติดกับข้อล็อตกลมที่ฝั่งที่เป็น 4 นิ้ว แล้วก็เชื่อมประกบกันเข้าไปเลยนะครับ ตามคลิปที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย ซึ่งรูปภาพอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆที่ผมใช้ในการประกอบคลิป ผมก็เอามาจากร้านที่ผมเลือกสั่งซื้อมาจากทางแอปสั่งของออนไลน์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหาตามในคลิปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นร้านที่ผม สั่งซื้อมานะครับ ก็คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ส่งเร็ว สามารถเข้าไปเลือกสั่งซื้อได้เลยครับ ต่อมาอุปกรณ์ตัวที่3นะครับ ก็จะเป็นหน้าแปลนนะครับ หน้าแปลนเชื่อมนะครับ หน้าจาน 10K นะครับ ก็เลือกใช้ขนาด 2 นิ้วกับ 4 นิ้วนะครับ 2 นิ้วก็จะเป็น 4 รูนะครับ 4 นิ้วเป็นต้นไปก็จะมี 8 รูนะครับ ก็นำมาเชื่อมติดทั้ง2ฝั่งนะครับ นี่ตามในคลิปนะครับ หน้าแปลนที่เห็นตอนนี้ก็เป็นขนาด 2 นิ้วนะครับ 4 รูนำมาเชื่อมติดกับ ข้อลดกลมฝั่ง 2 นิ้วนะครับ แล้วเราก็ไปประกอบติดกับหน้าปั๊ม ตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจาน 10K หน้าแปลนขนาด 4 นิ้วนะครับ เชื่อมติดกับข้องอนะครับ เพื่อจะประกอบกับอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ เชื่อมแบบนี้เลยนะครับ ทำได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเชื่อมได้ก็แนะนำเลยนะครับ หรือถ้าเชื่อมไม่ได้เอาไปร้านโรงกลึงหรือช่างเชื่อมก็น่าจะถูกกว่าซื้อที่มันสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะครับ มันเป็นข้อต่อสำเร็จนะครับ แบบตามในคลิปตอนนี้นะครับ เป็นรูปนิ่ง รูปด้านซ้ายด้านขวานะครับ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่งานของเขาก็คุณภาพสูงเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเจียเก็บรอยเชื่อมนะครับ เจียเพื่อความสวยงามแล้วก็หาดูรอยรั่วนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท่อขยายฝั่งดูดกันแล้วนะครับ สำหรับชุดท่อขยายทางดูดอุปกรณ์ที่เราต้องให้ความสำคัญอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือข้อลดลูกเบี้ยว หรือข้อต่อคางหมูนะครับ หลายๆคนก็เรียกกันหลายหลายชื่อนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ในภาพตอนนี้เลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้ข้อลดลูกเบี้ยวหรือข้อต่อคางหมู ก็เพื่อที่จะให้ปั๊มของเรานะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ให้เกิด gravitation หรือไม่มีฟองอากาศเข้าไปในปั๊มทำให้ปั๊มน้ำทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ผมก็เลือกใช้ขนาด 2 นิ้วขยายไปเป็น 4 นิ้วนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เลือกใช้ 4 นิ้วก็คือ เพื่อที่จะให้ปั๊มน้ำสามารถดูดน้ำได้เต็มประสิทธิภาพของปั๊มนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ขยายท่อดูดเลือกใช้ขนาดท่อดูดเดิมที่ ตามหน้าปั๊มก็คือ 2 นิ้ว ปั๊มก็จะไม่สามารถดูดน้ำได้เต็มตามประสิทธิภาพของปั๊มที่ระบุมาตามใน nameplate ได้นะครับสำหรับข้อต่อลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับ เราก็เอามาเชื่อมติดกับหน้าแปลนเหมือนกับฝั่งท่อส่งเหมือนกันนะครับ ฝั่ง 2 นิ้วก็เชื่อมติดกับหน้าแปลน 10K 2 นิ้วนะครับ ฝั่งที่ขยายเป็น 4 นิ้วเราก็เชื่อมติดกับหน้าแปลน 10K ขนาด 4 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมก็ให้ลองเอามากับประกอบกับอุปกรณ์ตัวต่างๆ ที่เราจะใช้ต่อเชื่อมต่อนะครับ มันจะได้ใส่ได้ตรงนะครับ นี่นะครับเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะฝั่งหนึ่งปองแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ตรงนะครับ ฝั่งที่ตรงเราก็หันขึ้นด้านบนนะครับ เมื่อนำไปประกอบกับปั๊ม ในส่วนของหน้าแปลนมันจะมีหลายชนิดนะครับ เพื่อนๆควรจะต้องเลือกซื้อชนิด 10K เพื่อที่จะนำมาประกอบกันได้กับหน้าแปลนที่อยู่ที่ตัวปั๊มน้ำ ถ้าเลือกซื้อผิดเดี๋ยวมันจะประกอบกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวงานจะเข้า นี่นะครับ ถ้าเราทำเองได้แบบนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายไปเยอะพอสมควรเลย ส่วนในคลิปตอนนี้จะเป็นการเจาะรูฝั่งท่อส่งนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะเชื่อมติดกับแป๊บเหล็กเกลียวนอก เพื่อจะใช้เป็นทางรูเติมน้ำ เป็นการเติมน้ำล่อปั๊มก่อนที่จะทำการสตาร์ทปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ นี่ครับ เจาะเสร็จแล้วก็เชื่อมกับแป๊บเหล็กขนาด 1 นิ้วตามเกลียวนอกตามในคลิปตอนนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่กับบอลวาล์วเชื่อมเสร็จแล้วก็เจียเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะตรวจดูด้วยนะครับ ว่ามีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ควรพ่นสีหรือทาสีกันสนิมด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้อย่างยืนยาวนะครับ ใช้ยันหลานบวชเลยนะครับ ถ้าเป็นคอปั๊มเหล็กแบบนี้ทั้งชุด เจียเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ชุดขยายท่อฝั่งดูดและฝั่งส่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพาไปติดตั้งกันที่หน้างานได้เลยนะครับ ติดตามรับชมกันต่อเลยครับ นี่นะครับ เอามาพ่นสีกันสนิมที่รอยเชื่อมนะครับ เพื่อป้องกันสนิมนะครับ ให้เราได้ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบสีพ่นแล้วก็สีทานะครับ ตามแต่สะดวกนะครับ ตามงบประมาณของเพื่อนๆกันเลยนะครับ พ่นอีกจุดนึงครับ ฝั่งส่งด้วยนะครับ จุดที่มีรอยเชื่อมทั้งหมดเราก็พ่นทับให้หมดเลยนะครับ เพื่อป้องกันคราบสนิมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสนิมเดี๋ยวท่อมันจะรั่วได้ด้วยนะครับ คราวนี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบกันแล้ว ก็เริ่มจากฝั่งท่อดูด ตรงท่อดูดเพื่อนๆอย่าลืมปะเก็นที่แถมมากับปั๊มที่เป็นปะเก็นยางขนาด 2 นิ้ว ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวอากาศเข้าสูบไม่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบตามขั้นตอนในคลิปเลยนะครับ ทุกจุดจะต้องมีปะเก็นยางนะครับ รอง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งท่อส่งแล้วครับ ใช้ ชุด ท่อขยายที่เราสร้าง มาประกอบกัน ตรงนี้ก็จะมีปะเก็นขนาด 2 นิ้วเหมือนกันนะครับ อย่าลืมใส่ นี่นะครับ ค่อยๆขันไปทีละตัวนะครับ น็อตเราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดไหนขันไม่เข้าหรือมีสนิมเราก็ขัดเกลียวล้างเกลียวแล้วก็ <coughs> ฉีดพ่นด้วย W40 นะครับ หรือโซเน็กก็ได้ ไปกันต่อที่อุปกรณ์ตัวถัดไปกันเลย ก็จะเป็นแฟกยางลอนเดียวแบบนี้นะครับ ตัวที่เห็นในคลิปตอนนี้ ก็เลือกใช้ทั้งฝั่งดูดและฝั่งส่ง ฝั่งดูดผมเลือกใช้ต่อที่หน้าเป็นฝั่ง Y Strainer สำหรับลูกยางแฟกแบบนี้มีทั้งแบบลอนเดี่ยวและลอนคู่ ลอนคู่ก็จะให้ความยืดหยุ่นได้มากกว่า แต่ก็จะมีราคาสูงกว่า ก็ประกอบเข้ากับ หน้าเป็นที่ Y Strainer แบบนี้นะครับ สำหรับฝั่งท่อส่งถ้าเป็น ใช้ท่อดูดเป็นท่อยางอ่อนก็ไม่ติดตั้งก็ได้ แต่ถ้าติดตั้งก็จะดีนะครับ ช่วยในการลดแรงกระแทกหรือว่าสามารถบิดให้ตัวได้ ฝั่งส่งก็ติดแบบนี้นะครับ ฝั่งส่งจะค่อนข้างสำคัญกว่านะครับสำหรับลูกยางแฟก เราสามารถ ลดแรงกระแทกของน้ำนะครับ หรือ water hammer ที่จะกระแทกกลับมา
เข้าจังหวะเอียงทุเรียนนะ
หรือช่วยในการ
ชอบไม่ได้ยากเลย
สามารถยืดหยุ่น บิดเอียงซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะครับสำหรับพื้นที่ที่จำกัด แต่ถ้าท่อดูดเลือกใช้เป็นท่อ PVC นะครับ ก็ควรจะติดตั้งแฟกยางตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะจะช่วยในการยืดหยุ่นการให้ตัวของฝั่งในท่อดูดนั่นเอง ส่วนในรูปตอนนี้ที่เป็นวาล์วสีน้ำเงินก็จะเป็น butterfly valve หรือวาล์วปีกผีเสื้อ จะเป็นวาล์วควบคุมน้ำที่ใช้กับหน้าแปลนโดยเฉพาะนะครับ ตามในคลิปเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งชุดท่อดูด ผมก็เลือกเป็นท่ออ่อนนะครับ เป็น ท่ออ่อนสีฟ้าขาวแบบนี้เลย ก็ สาเหตุที่เลือกใช้ก็เพราะว่าจะสามารถ ให้ตัวโค้งงอไปตามพื้นที่ได้ดีนะครับ มากันที่การติดตั้งสายไฟเข้ากับมอเตอร์กันบ้างนะครับสำหรับ วงจรการติดตั้งนะครับเขาก็จะมีมาให้ในคู่มือนะครับ หรือเพื่อนๆจะสแกน QR code ที่ฝา nameplate ก็ได้นะครับเขาจะบอกละเอียดนะครับ ซึ่งปั๊มตัวนี้เป็นขนาด 5 แรงม้านะครับ กินกระแสค่อนข้างเยอะนะครับ 15 ถึง 23.5 แอมป์เลยนะครับ นี่นะครับ nameplate ของเขา 3.7 กิโลวัตต์นะ และนี่ก็เป็นสายไฟที่ต่อมาจากตู้ control จริงๆควรเลือกที่เป็นขนาดด้านใน 3 สายนะครับ ควรจะเป็น3คูณ6แต่นี่ผมเลือกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก็จะมีการต่อสายดินเสริมทีหลังนะครับ และนี่ก็จะเป็นตู้ control ปั๊ม ก็จะมีเบรกเกอร์แล้วก็ magnetic overload นะครับ เป็น พื้นฐานของตู้ control ปั๊มอยู่แล้วนะครับ ก็ ขนาดขึ้นอยู่กับ แรงม้าของปั๊มน้ำก็หาศึกษาเพิ่มเติมได้จากใน YouTube นะครับ
คนละเส้นมาเลย
ก็ประมาณนี้นะครับมี
แต่ว่าผมใจไม่ก็
เป็นของยี่ห้อมิตซูบิชิทั้งหมดเลยนะครับ แพงหน่อยแต่ก็ คุ้มค่าครับ ใช้ระยะยาว ส่วนที่หน้าตู้ control ก็จะมีไฟบอกสถานะการทำงานของปั๊ม แล้วก็ตัวเลขบอกแรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟนะครับ ก็ลากสายไปตรงตั้งปั๊มเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพแสดงอุปกรณ์สเปคนะครับ ว่าแต่ละตัว Magnetic Overload ใช้สเปคอะไรกันบ้างนะครับสำหรับมอเตอร์ 5 แรง สามารถซื้อตามได้เลยครับ เมื่อติดตั้งตู้ control ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มากันที่ท่อฝั่งดูด
นัก ไม่ใช่เท้า
ก็ใช้เป็นท่ออ่อนเหมือนที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็ใช้ท่ออ่อนสวมเข้าไปในหางไหลเชื่อมหน้าแปลนนะครับ ตัวตามในรูปเลยตัวที่ถืออยู่นะครับ ซึ่ง ตัวหางไหลเชื่อมตัวนี้นะครับ ผมก็เอาเหล็กแป๊บประปานะครับ เป็นท่อเหล็กแป๊บประปาขนาด 4 นิ้วเอาให้ลงกลึง กลึงนะครับ กลึงเป็นหางไหลกลึงเป็นหางไหลนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างหนานะครับทำให้ใส่ได้ยากมากๆนะครับ ทั้งเป่าลมร้อนก็แล้ว เผาไฟก็แล้วนะครับ เมื่อร้อนเกินมันก็นิ่มนะครับ ตีไม่ลงนะครับ ถ้าแข็งเกินก็ใส่ไม่เข้านะครับ น่าจะเนื่องด้วยขนาดหางไหลมันใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็ก ประปาคาดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลงกลึงมาน้อยเกินไปครับทำให้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ทำให้ใส่ไม่เข้านะครับ ลองฉีดน้ำมันหล่อลื่นก็แล้วนะครับ ก็เข้าไปแค่นิดเดียวครับ เข้าไปประมาณ 5 เซนน่าจะได้ครับ ลองตีก็แล้วครับ ก็ สุดท้ายก็ตรงจุดนี้ได้แก้นะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเพื่อนๆจะทำก็ ถ้าให้ลงกลึงก็ให้กลึงออกให้เยอะหน่อยนะครับ หรือถ้าจะซื้อหน้าซื้อหางไหลมาเชื่อมก็ ซื้อที่มันเกรดดีๆหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างรับน้ำหนักเยอะนะครับ คราวนี้ก็มากันตรงท่อดูดฝั่งปลายนะครับ ตรงฝั่งฟุตวาล์ว
โยใช้โยป้าไปเข้ามือเลยอันนี้
ก็ใช้กาวประสานท่อนะครับ ทาแล้วก็เผาไฟนะครับ สำหรับการสวมท่ออ่อนนะครับ ผมเห็นบางคนก็สวมง่ายนะครับ เพราะบางคนเขาชำนาญมีเทคนิคที่ดีนะครับ อาจจะทาจาระบีแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาก็เข้านะครับ แต่พวกผมทำแล้วมันไม่เข้าครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็อันนี้ตีเข้าจนสุดนะครับ ก็รับรองแน่นแน่นอนครับ หลังจากนั้นก็ใช้เข็มขัดรัดท่อแบบนี้นะครับ สำหรับเข็มขัดรัดท่อก็แนะนำว่าถ้าหาซื้อแบบเป็นสแตนเลสได้ก็ควรหาแบบสแตนเลสนะครับ เนื่องจากตรงจุดนี้มันจะแช่ไว้ในน้ำนะครับ ถ้าเป็นเหล็กมันอาจจะ
โอ้ได้มาได้นี่
ผุเร็วนะครับ ขึ้นสนิมจนผุแล้วก็อาจจะต้องแก้ไขในอนาคตนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ต่อตรงเกลียวใน PVC นะครับ ขันเข้าไปในหางไหลเกลียวนอก เพื่อจะแปลงมาเป็นฟุตวาล์ว PVC แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ประแจคอม้าขันให้แน่นนะครับ ท่อทางดูดต้องให้แน่นทุกจุดนะครับ ต้องไม่มีอากาศเข้า ไม่มีน้ำรั่วซึม เสร็จแล้วก็ทากาวปกติได้เลยครับ แล้วก็ จะใช้เป็นข้องอ 4 นิ้วงอ 45 แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อตรงเกลียวนอกอีก1ตัวนะครับ เพราะฟุตวาล์วเป็นแบบเกลียวในนะครับ ก็ใช้ต่อตรงเกลียวนอกขันไปให้แน่น ฟุตวาล์วจะใช้เป็นแบบบานสวิงนะครับ เนื่องจากมันสามารถ ดูดน้ำเข้าไปได้เยอะที่สุดนะครับ จะดูดน้ำได้ดีกว่าแบบสปริงนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ข้องอ 45 นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ ฟุตวาล์วอยู่ในแนวดิ่งได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ เก็บน้ำลิ้นเก็บน้ำได้ดีมากที่สุดนะครับ ป้องกันการรั่วของน้ำนะครับ เราไม่ต้องกรอกน้ำบ่อยๆนะครับ ตอนที่จะใช้งาน เมื่อเสร็จทั้งสองด้านแล้วครับ คราวนี้เราก็มาขันหน้าเป็นตัวหางไหลเชื่อมตัวเมื่อสักครู่นะครับ ขันเข้ากับ หน้าแปลนตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะในคลิปก็จะเป็นหน้าแปลนของลูกยางแฟกแบบนี้นะครับ ก็ ขันไปให้แน่นหมดทุกจุดนะครับ ห้ามไม่มีอากาศเข้านะครับ สำหรับหน้าแปลนที่มาชนกับ ลูกยางแฟกแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องใส่ประเก็นยางนะครับ เพราะว่ามันมีลูกยางของหน้าแฟกออกมา เป็นตัว ป้องกันการรั่วซึมอยู่แล้วครับ เสร็จแล้วก็มากันที่ท่อส่งต่อสำหรับท่อส่งเมื่อเสร็จตัวสุดท้ายที่เป็นลูกยางแฟกแล้วก็จะแปลงมาเป็น หน้าแปลน PVC นะครับ ตัวตามในรูปเลยเป็นขนาด 10K เป็นแบบ 10K เหมือนกันครับ ขนาด 4 นิ้ว สำหรับหน้าแปลนที่ว่า เป็นเหล็กกับ PVC นะครับ ควรขันด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าแน่นเกินไป ฝืนเกินไปนะครับ หน้าเป็นฝั่ง PVC มันจะแตกได้นะครับ ก็ไล่เช็คไปทุกจุดนะครับ อย่าให้ข้างใดน็อตตัวใดตัวหนึ่งแน่นเกินไป ไม่งั้นมันจะมีตัวที่น็อตหลวมนะครับ เดี๋ยวอากาศมันจะเข้าแล้วน้ำรั่วซึมออกมาได้ครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวทดลองเติมน้ำแล้วทดลอง สตาร์ทปั๊มกันดูนะครับ ก็ต้องถอดน็อตตัว หน้าปั๊มตัวสีเหลืองนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ขันให้แน่นครับ หลังจากนี้เราก็จะมาทดลองน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าน้ำจะขึ้นหรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมเปิด Butterfly Valve ด้วยนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าสตาร์ทปั๊มครั้งแรกนะครับ หลังจากติดตั้งอุปกรณ์ครบทั้งทางดูดทางส่ง เปิดครั้งแรกครั้งเดียวมันจะขึ้นหรือไม่นะครับ ช่างเต้ยไปที่ตู้ control นะครับ ช่างเบสรอรับน้ำนี่ครับ ปั๊มสตาร์ทแล้ว
3 2 1ไปกันในท้องฟ้าเลย
กี่โวลต์นะ215บายบายนะ
พอไป190ใช่มันใหญ่กัน
ใต้ใหญ่กันนะ
ตรงนี้ไม่ต้องใส่เลยแต่มีนั่นเอายึดนี่เลย
นะ
เนี่ยว่าหมานี่ถึงหมานี่เลย
ข่าวนั่นเลยได้
มัน ก็มีห่างปลา
หลังจากทดลองน้ำก็น้ำขึ้นเป็นที่น่าพอใจครับ
ไม่ต้องแต่ว่าอย่างนี้นะ
ครั้งเดียวขึ้นก็ โอเคอยู่นะครับ
มันชี้โซนนี้เข้าไปในนั้นนี่เราต้องไม่ต้อง
แล้วมาต่อกันที่เช็ควาล์วนะครับ
ลองนะ
สำหรับเช็ควาล์วตัวนี้เป็นเช็ควาล์วแบบโบราณนะครับ น่าจะหลายปีแล้วครับ ก็เป็นของการประปานะครับ เป็น อักษรว่ากปผอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าจะไม่ผิด
อย่างนี้
สำหรับ ปะเก็น
นั่นนะ
ผมถอดซ่อมนะครับ ปะเก็นเดิมมันก็ฉีกขาดมาแล้วก็ใช้
ตัวกันบ้านผมคุณแค่ไป
กาวซิลิโคนนะครับทาแล้วก็
ถอดตอนนั้น ก่อน
ประกอบไปนะครับเพื่อป้องกันน้ำไหลรั่วซึมนะ
แต่รู้ว่า
เป็นสวิง
ครับ สำหรับแปลงนี้ พื้นที่ค่อนข้างลาดชันนะครับ จำเป็นต้องใส่เช็ควาล์วนะครับ ซึ่งผมก็ใส่เช็ควาล์วในระบบทั้งหมด2ตัวเลย ตรงหน้าปั๊ม1ตัว แล้วก็ตรงกลางๆโซนตรงกลางกลางแปลงอีก1ตัวนะครับ
ไม่ว่า 10 เซนเลย
เพื่อเป็นการ ป้องกันการไหล น้ำไหลย้อนกลับแบบรุนแรงนะครับ ก็ขันน็อต ทุกตัวให้แน่นนะครับ แล้วเราก็สำหรับเช็ควาล์วตัวนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวต้องวางกับพื้นดินนะครับ แล้วก็ ประกบหน้าเป็น2ตัวนะครับ แล้วก็ต่อ ท่อ PVC ส่งเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เช็ควาล์วตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันจะมีบายพาสน้ำมาให้ ตรงจุดที่กำลังถอดออกมาเปลี่ยนประเก็นเนี่ยครับ ถ้าเกิดน้ำในท่อดูดหมด เราสามารถเปิดวาล์วบายพาสตัวนี้น้ำก็จะ
โอ้ดีแล้วว่าไป
ไหลจากท่อส่ง
หยุดก่อนเลยที
มันจะเปิดให้เป็นใบพัด
ข้ามเช็ควาล์วมาเข้า
เติมมาแล้วน้ำมันตึงรอน้ำ
ในปั๊มไปสู่ท่อดูดได้นะครับ
ดีถ้าแบบนั้นถ้ายังใช้ได้อะ ขึ้นตัดได้
ลองงอนลงตุ่มลองงอน
นี่กวงงัดเลย อ๋อ
มันนั่นแหละ
ตัวใบพัดใช่ไหม
มัน
ให้น้ำใช้ได้เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวก็รู้นะ
ถ้ารัวก็ถ้าแต่ตัดยางนี่มาได้
อืม
เอาไม่ไปเราต่อเข้าไปถึงมัน แน่นอนนี่
นี่ยังไม่เดี๋ยวมันจะต่อถึงมันจะลงอีกใช่
มันครับ
มันอยู่งานนั้น เพื่อนเพื่อนสักลงมา
เด็กเก่งกุ้ย
มันสั้นเลย
เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใช้กาวประเก็นทารอบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกบกลับเข้าไป ถ้ายังรั่วซึมก็อาจจะต้องตัดเป็นยางในแล้วก็มาวางรองแทนประเก็นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปทั้ง4ตัว ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
แขนฝังลงไว้
เนื่องจากเช็ควาล์วตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็ขนาดมันใหญ่กว่าแนวท่อ นะครับทำให้ต้องขุดลงไปในดินแบบนี้นะครับ เพื่อให้วางแล้วมันขนานกับแนวท่อ นะครับ ก็ใช้ หน้าเป็น 10K ขนาด 4 นิ้วแบบนี้นะครับ ประกบ ตรงฝั่ง ท่อดูดนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นท่อ คลาส 13.5 หมดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงคงทนนะครับ เนื่องจากตรงจุดนี้มัน โดนแดด โดนแสงทุกวันนะครับ โดนความร้อนแล้วก็ต้องรับน้ำหนักอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดที่มีการกระแทกของน้ำมากที่สุดนะครับ ก็เลยเลือกใช้ท่อ ชั้น 13.5 ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงจุดในท่อส่งจนไปถึงเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ เช็ควาล์วตัวนี้ก็มีน็อต4ตัวนะครับ เราก็ร้อยน็อตแค่4ตัวแบบนี้นะครับ ทั้ง2ด้าน แล้วก็เน้นย้ำอย่าลืมประเก็นยางนะครับ หน้าประเก็นยาง 10K ขนาด 4 นิ้วแบบนี้นะครับ วางให้ตรงแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป เสร็จเรียบร้อยก็ทากาวนะครับ เพื่อจะสวมท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วเข้าไปนะครับ
เอาเอ้ยดันเอา เอาถ้าไปก็ไปถังปลองแล้ว
เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่เช็ควาล์วเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราก็จะติด แคปรัดแยกจำนวน2ตัวนะครับ
เอาหมดเลยไม่ใช่
เพื่อจะติดตั้งเกจวัดแรงดันกับ วาล์วไล่ลมวาล์วไล่อากาศสำหรับแคปรัดแยกก็จะเป็นขนาด 4 นิ้วออกด้านเดียวนะครับ
ได้
ออกเป็นเกลียวในขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะ ใช้ข้อลดเหลี่ยมนะครับ
นับเลย
เพื่อแปลงมาใส่ วาล์วไล่ลมแล้วก็เกจวัดแรงดันนะครับ
โอเคบึ้ม
นี่นะครับใต้ฝาครอบฝาปิดของแคปรัดแยกก็จะมีลูกยางโอริงนะครับ ป้องกันน้ำไหลนะครับป้องกันน้ำรั่วซึมแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อต6ตัวนะครับสำหรับแคปรัดแยกขนาดใหญ่ๆจะมีน็อตเยอะนะครับน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับ
นี่นะครับข้อลดเหลี่ยมนิ้วครึ่งออก 4 หุนแล้วก็ใช้ข้อต่อทองเหลืองนะครับ 4 หุนเหลือ 2 หุนนะครับ
ได้
เพราะว่าเกลียวเกจวัดแรงดันมันเป็นขนาดเกลียวนอก
กรอบเลย
2 หุนนะครับ เสร็จแล้วก็พันเกลียวนะครับ แล้วก็ขันติดตั้งให้แน่นนะครับ ลงสวิงพอดีเลยนะ
ไหนเดี๋ยวนี่
และเมื่อติดตั้งอุปกรณ์ครบหมดทุกตัวนะครับ ก็ทำการตรวจสอบ
ได้เหลือสุดท้ายพอดีเลยนะ
จุดขันน็อตของหน้าแปลนทุกจุดนะครับ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง หลังจากนี้เราก็จะ ทดลองปั๊มนะครับ ทดลองสตาร์ทปั๊มแล้วก็ส่งน้ำไปที่แปลงกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาอุปกรณ์ทุกส่วนนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับข้อมูลถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัย ทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เรื่องมึง
สุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร ชาวสวนหรือท่านใดที่กำลังศึกษาสนใจที่จะติดตั้งปั๊มวางระบบน้ำด้วยตนเองนะครับ สุดท้ายรบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญแฟมิลี่ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เล่ขี้ได้มันจะ เสบา เสบาก็เสที่เม็ด แอนขึ้นแถวเลยแอน ไม่ว่าแอนขึ้นแถวเลยแอน
โอ้